ได้เชิญเลือกซื้อสินค้า OTOP ของดีแต่ละอำเภอนำผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนามาทำการทดสอบตลาดเพื่อรับฟังคำแนะนำจากลูกค้าค่ะ ที่ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เปิดกิจกรรมทดสอบตลาดและการพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์เด่น OTOP ของผู้ประกอบการ OTOP จาก แปด อำเภอรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ กลุ่ม โดยกิจกรรมนี้ค่ะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนามาทำการทดสอบตลาดเพื่อรับฟังคำแนะนำจากลูกค้านำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากขึ้นและเป็นการพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดที่มีการพัฒนาที่โดดเด่นและมีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดลำพูนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไปค่ะ
นางบำเพ็ญเมืองมูลพัฒนาการจังหวัดลำพูนกล่าวว่ากิจกรรมทดสอบตลาดและการพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์เด่น OTOP จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ในการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มสร้างสรรค์ วัตกรรมนะครับและก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ OTOP ที่พัฒนาแล้วออกสู่ตลาดซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับจะจัดถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนครับ